ซาร่า โฮเลอร์และบุ๋มปนัดดา เฉลยให้ทุกคนได้รู้แล้ว สรุปว่าท้องหรือไม่ท้องกันแน่ กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้นะครับ หลังจากมีการเปิดคำใบ้2ดาราสาวกำลังตั้งท้อง แต่ไม่มีใครทราบเรื่อง ซึ่งก็มีดาราหลายชื่อที่ถูกนำมาเชื่อมโยง แต่รายชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ก็คือนักร้องนักแสดงสาวสายฮาซาร่า โฮเลอร์ หรือว่าซาร่า AF และพิธีกรตัวแม่มากความสามารถ บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี จนชาวโซเชียลพากันสืบต่างๆ นานา ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมานี่เองครับ สาวซาร่าก็ได้ออกมาเฉลย เรื่องท้องหรือไม่ท้อง ตามที่หลายคนสงสัยกันมานาน ด้วยการประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมและช่อง YouTube ของเธอเอง เป็นคลิปทำอาหารหั่นผักที่มีข้อความสุดเซอร์ไพรส์ครับว่าซาร่าเบบี้ท่ามกลางการแสดงความยินดีของเหล่าคนบันเทิง อาทิเช่นดีเจนุ้ยคอมเมนต์ว่าล่าพี่ดีใจด้วยกรี๊ดกรี๊ดซึ่งสาวซาร่าก็มาคอมเมนต์ตอบกลับว่า พี่คิดถึงอยากทำงานด้วยดีเจต้นหอมคอมเมนต์ว่า Congrats sis แพทณปภาคอมเมนต์ว่าชื่นใจ รวมไปถึงหลายๆความคิดเห็นของคนในวงการบันเทิง ที่เข้ามาแสดงความยินดีกับสาวซาร่าถึงการประกาศข่าวดีในครั้งนี้ เช่นเดียวกันกับด้านของแม่บุ๋มปนัดดา ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องท้องหรือไม่ท้อง ผ่านทางรายการตกมันบันเทิง ยืนยันว่าตนเองนั้นท้องจริงๆ แต่ที่ผ่านมาไม่ได้มีใครทัก และก็ไม่ได้ปิดความลับด้วย เพิ่งรู้ว่าตัวเองท้องเมื่อประมาณ4 เดือนกว่าๆน้องเป็นเด็กผู้ชายกำหนดคลอดพรุ่งนี้แล้ว โดยฝ่ายชายอยากมีลูก เขาอยากมีมานานแล้ว ไม่ใช่ความผิดพลาด ตนท้องได้ 7-8 เดือน ก็ยังไม่มีใครทักเลย จนกระทั่งถึงช่วงลอยกระทงที่ผ่านมา แถมพอรู้ว่าได้ลูกชายสามีก็ดีใจมาก ในส่วนของดราม่าอื่นๆที่มีเข้ามาอย่างเรื่องแต่งงาน ทางแม่บุ๋มก็บอกว่าไม่ได้ปิดเลย การที่เป็นแม่ม่ายคนหนึ่งมีผู้ชายมาขอแต่งงาน บุ๋มผิดอะไร บุ๋มผิดเหรอที่บุ๋มมีความรัก จากนี้บุ๋มขอให้ตัวเองได้มีความสุข ได้มีความสงบในใจ และเตรียมพร้อมกับการเป็นคุณแม่ของลูกชายที่กำลังจะคลอดในวันพรุ่งนี้ อย่าดราม่ากันเยอะเลย ชีวิตมันก็แค่นี้แหละสำหรับชีวิตรักของแม่บุ๋มนั้น ได้คบหากับแฟนหนุ่มก๊อตอาทิตย์อดีตนักกีฬาทีมชาติ มีดีกรีเป็นแชมป์มากมายหลายรายการ ปัจจุบันก๊อตอาทิตย์มีอายุ 48 ปีแล้ว พร้อมกับผันตัวมาทำอาชีพ เกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งทั้งคู่ได้แต่งงานกันอย่างเรียบง่าย เพื่อให้เป็นแบบอย่างที่ดีกับลูกๆ เพราะทั้งคู่ต่างก็มีลูกสาวเหมือนกัน จึงต้องการทำให้ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีนั่นเองครับ ส่วนชีวิตรักของสาวซาร่านั้น หลังจากปิดฉากรัก 14 ปีกับแฟนหนุ่มเตยอโนไทย เธอก็ได้ move on เปิดใจคบหากับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติแอชจอร์แดน นักธุรกิจไอทีนักแต่งเพลง หลังจากเจอกันครั้งแรกที่ประเทศไทย ซึ่งดูเหมือนทั้งคู่จะเข้ากันได้ดีมากครับ หวานแบบไม่มีพักเลยทีเดียว จากวันแรกจนถึงวันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 1 ปีแล้ว ก่อนที่สาวซาร่าจะประกาศข่าวดีเมื่อวานนี้เองครับ